พอสมควรนะคะ แต่เปิดได้สวยค่ะ อืม เลิศ ไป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 ต่อได้อีกคูณหกแล้วแม่ ยังได้อีกคูณสิบไปแล้ว โอ้ยอ่าสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้อง Millky อีกแล้วนะคะ วันนี้ Millky มาในเกมมาจองค่าย พี จี นะคะ ก็คือเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานที่เรียกได้ว่าเกลือมากแม่นะคะ แต่เราจะมาดูว่าเวอร์ชันสองนี้นางจะปรับปรุงหรือยังนะคะอ่ะเริ่มต้นที่ auto play ไปเลย ห้าสิบ ครั้งแบบจุกๆนะคะ อ้าว เกมนี้จะเป็นเกมแบบของสายปั่นจริงๆนะคะ เพราะว่ามันไม่มีซื้อ free spin เนาะ ก็คือต้องปั่นไปเรื่อยๆจริงๆ ก็คือแบบต้องพกดวงมาเหมือนกันนะคะ เกมนี้ อ้าวลุ้นวายมาวายมา เออ แต่ตัวคูณจะเพิ่มขึ้น อ้าวพูดไม่ทันขาดคำค่ะแม่ แล้วก็แตกไปเลยสิคะ หมุน free spin สิบครั้งไปเลยจ้ะแม่ ตัวคูณพอเข้า free spin ก็จะคูณสองไปเรื่อยๆนะคะ ลุ้นให้คูณสิบ ถ้าคูณสิบก็คือมันหยดไม่แบบหยุดไม่อยู่เลยนะจ๊ะ โอ้ยเต็มครับ สวย สวยมาก เลิศมาก อืม ไปเรื่อยๆ ถือว่ามากับดวงจริงๆนะคะ เพราะว่าก็เป็นตำนานของเขาจริงๆนะคะ เรื่องขึ้นชื่อเรื่องนามมากว่านางก็เกลือพอสมควรนะคะ แต่เปิดได้สวยค่ะ อืม เลิศ ไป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 ต่อได้อีกคูณหกแล้วแม่ ยังได้อีกคูณสิบไปแล้ว โอ้ยอ่า เข้าเงินรางวัลก้อนโตไปแล้ว นี่แค่หมุนแค่ห้าครั้งนะคะ เข้ารางวัลก้อนโตได้มาหกร้อยยี่สิบเจ็ดบาท ยังเหลือหมุน free spin อีกสามครั้งแบบจุกๆเลยนะคะ เกมนี้ อืม นางก็เลิศ เหมือนนางจะเพิ่มช่องมาให้อีกช่องหนึ่งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ อืม เอาหมุนฟรีครั้งสุดท้ายไปแล้ว อ่า มาดูเงินรางวัลรวมกันเลยนะคะ เงินรางวัลรวมของเราอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าบาท ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะไม่ยอมขาดทุนเด็ดขาดนะคะ ก็การพนันก็มีได้มีเสียอยู่แล้วเนาะ ทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้อง Millky ด้วยนะคะ หรือใครที่สนใจเทคนิคหรืออยากมาเล่นเว็บเดียวกันก็กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครไม่อยากพลาดคลิปเด็ดๆ คลิปดีๆ คลิปแบบแตกๆจุกๆอย่างนี้ ก็กด Subscribe กดกระดิ่งน้อง Millky ไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาเจอกันในคลิปหน้า เดี๋ยว Millky จะเล่นให้ดูแบบสดๆ ใหม่ๆร้อนๆกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ Millky ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเลยนะคะ บ๊ายบาย